วันนี้ก็จะมาไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะแจ้งแคมเปญดีๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไลฟ์คนเดียวนะครับ บอกเลยว่าแอบเขินอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันที่รุ่นแรกนะครับ รุ่นที่จะไลฟ์นะครับ จะเป็นรุ่น A 200 AMG เดี๋ยวผมพาไปชม รถตัวจริงก่อนนะครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่ Benz Rajchakru นะครับ แล้วก็ผมเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายนะครับ ชื่อ นันนะครับผม ก็รุ่นนี้นะครับจะเป็น A 200 AMG นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 2,170,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเริ่มที่ออปชั่นตัวรถเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อด้อยของตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับไฟหน้า LED High Performance นะครับ แล้วก็ได้ชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ ตัวนี้เนี่ยข้อดีก็คือเป็นรถไซส์ Compact Car ซีดาน ที่ดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็ขับง่ายมากในเมืองนะครับ อัตราการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ 15 บวกลบนิดหน่อย นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องยนต์หนึ่ง ตัวนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.3 ลิตรนะครับ แล้วก็ แรงม้าเนี่ยจะให้มา 163 แรงม้านะครับ ก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ตัวภายในของรถค่อนข้างสวยเลยนะครับ จะมีไฟ Ambient Light ให้ถึง 64 สีสำหรับรุ่นนี้แคมเปญมาก็คือลูกค้าเนี่ย สามารถใช้เงินออกรถนะครับ หรือว่าเงินดาวน์เนี่ยเพียงแค่ 59,000 บาท ก็สามารถออกรถราคา 2,170,000 บาทได้แล้วนะครับ ใช้เงินออกรถแค่ 59,000 บาทนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เอาไปเลยรถเบนซ์คันนี้นะครับ ราคา 2 ล้านกว่าบาทนะครับผม โอเค รุ่นต่อมานะครับที่จะพาไปชมจะเป็นรุ่น E Class นะครับ E 220 D AMG นะครับ เป็นรถดีเซลล้วนนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถไซส์ใหญ่นะครับ เหมาะกับการ เดินทางไกลๆนะครับ หรือว่าเป็น feel ผู้บริหารก็ได้นะครับ บอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยนั่งสบายมากนะครับ อย่างผู้สูงอายุคันนี้ก็นั่งสบายนะครับ รุ่นนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 3,540,000 บาทนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า LED High Performance นะครับ กระจังหน้าก็จะได้เป็นแบบ Diamond Grill นะครับผมก็จะเป็นตัวเม็ด Diamond เงาๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวให้ผมให้ดูด้านในนิดนึงนะครับ ถ้ารถที่ Benz Rajchakru ครับ เราจะ มีการ cover ต่างๆนะครับ ก็คือรถมาสภาพยังไงจากโรงงาน เราจะพยายาม ไม่มีการ unpackaging นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวรบกวนขอกุญแจจากแอดมินนิดนึงครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะมาพร้อมกับตัวเบาะ หนัง Artico นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวคอนโซลสีเงินนะครับทั้งด้านข้างแล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของคอนโซลตรงนี้จะให้มาในส่วนของ Piano Black นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็น gen ใหม่แล้วนะครับพวงมาลัยก็จะได้เป็นแบบนี้เลยแบบใหม่ ที่ทรงดูสปอร์ตมากนะครับผม เดี๋ยวผมรอกุญแจนิดนึงนะครับ ครับผมโอเคกุญแจมาแล้วนะฮะขอบคุณน้องแอดมินมากนะครับโอ้โหอุตส่าห์วิ่งไปหยิบมาให้ขอบคุณค่ะ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ไฟ Ambient Light มาถึง64สีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึงนะฮะเพื่อจะได้เห็นชัดๆ โอเค ตัวนี้จะให้ไฟ Ambient Light มาทั้งหมด64สีนะครับแล้วก็สามารถปรับอิสระได้เลยเนี่ยครับสังเกตไฟเรืองแสง ก็จะมีรอบรถเลยนะฮะเลือกได้เลยนะครับว่าชอบเป็นเฉดไหน เอาเป็นสีม่วงแล้วกันนะครับหรือว่าในส่วนของตัวระบบ Navigation เนี่ย ก็อัปเดตเป็นตัวของเวอร์ชันใหม่ล่าสุดให้แล้วนะครับ ก็จะมีการแสดงผลแบบ3มิติ นะครับอย่างตัวตึกต่างๆบ้านเรือนเนี่ยก็จะมาครบหมดเลยนะครับ ก็ทำให้บอกสถานที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับโอเคเดี๋ยวไปคุยในส่วนของเรื่องแคมเปญกันบ้างดีกว่าว่า แน่นอนเรามาไลฟ์แล้วนะฮะมาอธิบายรถแล้วเราต้องมีอะไรที่มัน ดึงดูดใจล่อตาล่อใจหน่อยนะฮะโอเครุ่นนี้นะครับผมแจ้งส่วนลดในไลฟ์นี้ได้เลยนะฮะโอเครุ่นนี้นะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 3,540,000 บาทนะครับในไลฟ์นี้นะครับผมแจกส่วนลดให้เลยนะครับส่วนลด 250,000 บาทนะครับ จาก 3.5 ล้านก็ลดไปอีกนะครับ 250,000 บาทไปเลยนะครับผมเป็นราคาขายนะครับ ต่อมานะครับรุ่นต่อมาจะเป็นในส่วนของรุ่น V-Class นะครับผมเป็นรถตู้ไซส์ใหญ่ ของเบนซ์เราเลยนะฮะ จริงๆรุ่นนี้ผมชอบมากนะฮะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยจะค่อนข้างโอ่โถงแล้วก็ยาวนั่งสบาย แล้วก็ช่วงล่างนิ่มนวลมากนะครับจากที่ได้ลองขับมานะฮะรุ่นนี้นะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 4,650,000 บาทนะครับสำหรับ V250D Luxury นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีการปรับออปชั่นใหม่เพิ่มมานะครับผมมีการตกแต่งภายในให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของภายในที่มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมครับที่ผมแจ้งไปว่ารถทุกคันเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เราไม่อยาก unpackage เลยนะครับ โอเค ตัวเบาะที่ได้มาจะเป็นในส่วนของเบาะหนังนะครับที่ ผิวสัมผัสค่อนข้างดีเลยแล้วก็นิ่มนวลมากนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถทำเบาะร้อนเบาะเย็นได้นะครับแล้วก็มี Memory Seat ให้ถึง 3 อันเลยทีเดียว2 อันนะครับในส่วนของ Memory Seat เดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะฮะ เผื่อจะได้ฟิลผู้บริหารบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนั่งสบายโอ่งโถงนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีตัวเบาะให้ประมาณ 3 ตำแหน่งนะครับ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ประตูของเจ้า V-Class เนี่ยนี่ก็เป็นจุดเด่นเหมือนกันเพราะว่าประตูเนี่ยจะเปิดได้ 2 ฝั่งทั้งซ้ายและขวานะครับเป็นประตูไฟฟ้า ประมาณนี้ฮะ ก็จะเรียบหรูสไตล์เบนซ์นะครับ โอเคในส่วนของแคมเปญนะครับรุ่น V-Class รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับแล้วก็ขออนุญาตแจ้งในไลฟ์สดนี้เลยนะครับ V250D นะครับราคา 4,650,000 บาทนะครับ ผมให้ส่วนลดเลยในไลฟ์นี้นะครับส่วนลด 200,000 บาทนะครับก็เหลือราคาอยู่ประมาณ 4,450,000 บาทนะครับผมโอเครุ่นต่อไปที่จะพาไปชมนะครับจะเป็นเจ้า GLB นะครับ GLB เนี่ยจะเป็นรถ ไซส์กึ่ง compact car นะครับแต่มีข้อดีก็คือมี 7 ที่นั่ง นะครับซึ่งบางทีมีเด็กๆมาเดี๋ยวสมมุติเราไปส่ง ลูกที่โรงเรียนนะครับก็เปิดที่นั่งที่ 7 ให้เขานั่งได้นะครับสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับไฟหน้า LED High Performance นะครับแล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้า Diamond Grille แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่อง 1.3 ลิตรนะครับ163 แรงม้า นะครับอัตราการกินน้ำมันก็จะอยู่ประมาณ 15 บวกลบนิดหน่อยนะฮะโอเคในส่วนของ ด้านในกันบ้างนะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นรถกึ่ง compact car แล้วมี 7 ที่นั่ง ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะกังวลว่านั่งสบายไหม นะครับเพราะมันเป็นกึ่ง compact car นะมันไม่ได้เหมือนรถใหญ่นะครับแต่มันมี 7 ที่นั่งก็ในส่วนของด้านหน้าโดยส่วนตัวผมสูงประมาณ 183 นะฮะ เดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปรับเบาะเลยนะครับเป็นเบาะ standard ผมขึ้นมาก็คือว่า โอเคนะครับเข่าไม่ติดนะครับพวงมาลัยจับถึง นะครับก็ถือว่านั่งสบายนะครับ โปร่งในส่วนของ headroom ก็เหลืออยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ โดยส่วนตัว ตอนแรกที่เห็นรถคันนี้ผมคิดว่าจะนั่งแล้วอึดอัดเพราะมี7ที่นั่งแต่รถไซส์เล็ก เดี๋ยวลองดูฮะว่านั่งแล้วอึดอัดไหม เนี่ยครับแต่พอเราได้นั่งจริงสำหรับรถรุ่นนี้ GLB อ่ะ คุณ ลองสังเกตดูฮะว่าตัว space ขาผมเนี่ยเหลือเยอะมาก นะครับก็เป็นคืบเลยนะถือว่าเยอะอยู่นะฮะก็นั่งสบายนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติอยากปรับเบาะนะครับก็สามารถปรับเบาะได้ด้วยนะครับ เผื่อคนด้านหลังนั่งเพิ่มหรือว่าจะปรับเป็นเอนยาวๆเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ฮะ ตัวนี้นะครับสำหรับเจ้า GLB นะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 2,989,900,000 บาทนะครับผมแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยแน่นอนไลฟ์สด ต้องมีอะไรที่ดึงดูดใจนะครับก็จะมีส่วน ดาวเริ่มต้นนะครับใช้เงินดาวเนี่ยสำหรับออกรถรุ่นนี้ฮะจะอยู่ที่ 230,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ ดาวเริ่มต้นนะครับผมถ้าโดยปกติแล้วนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะดาวอยู่ประมาณสัก 5-6 แสนนะครับแต่ว่าเราจัดแคมเปญให้ 230,000 บาทเอารถออกจากโชว์รูมได้เลยนะครับผมโอเครุ่นต่อไปนะครับจะเป็นตัว AMG Performance นะครับเดี๋ยวเชิญที่ด้านนู้นนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ไกลนิดนึงนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ย จะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับตัวนี้จะเป็น AMG Performance หรือว่า AMG แท้ ตัวรถเนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ไซส์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวชมด้านนี้นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับเครื่อง 3.0 ลิตรนะครับผมแล้วก็วางลูกสูบเป็นลูกสูบ V นะครับ6สูบ แรงม้าเนี่ยอยู่ประมาณ 375 แรงม้า นะครับ เหยียบเนี่ยบอกเลยว่าปืดปาดแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้0ถึง100 4.7 วิเท่านั้นนะครับโอเคตัวนี้ออปชั่นเยอะนิดนึงนะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะมาพร้อมกับไฟหน้าตัวท็อปนะครับไฟหน้า multi-beam นะครับแล้วก็กระจังหน้าแบบ AMG นะครับเสร็จแล้วก็จะได้ชุดแต่ง AMG รอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นกันชนล้อแม็กนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มีเทอร์โบมาให้2ตัวนะครับจะใช้คำว่า bi-turbo แล้วก็ขับ4ด้วยนะครับ โอเคตัวนี้ แน่นอน C43 Coupe นะครับ2ประตูแล้วก็มี coupe line ให้ด้วย หล่อจริงๆนะฮะคันนี้ จริงๆผมว่าอยากได้แล้วฮะอันนี้ส่วนตัวแล้วฮะโทษที <laughs> โอเคในส่วนของด้านในนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับลำโพง Burmester นะครับซึ่งมีโหมดเสียงในส่วนของ Surround Mode ให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ฮะ แรงมากนะคันนี้เดี๋ยวผมอยากสตาร์ทให้ฟังมากเลยครับว่าเครื่อง6สูบของเบนซ์เนี่ย เสียงหรือว่าอรรถรสมันจะประมาณไหนนะฮะ อันนี้ต้องปรับเบาะนะฮะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต เบิ้ลเสียงรถนิดนึงนะฮะ โอเค 1 2 3ประมาณนี้ฮะพอหอมปากหอมคอนะครับโอเค เดี๋ยวมาในส่วนของเรื่องแคมเปญกันบ้างครับตัวนี้นะครับจัดแคมเปญดาวเริ่มต้นนะครับใช้เงินออกรถเนี่ยสบายๆนะครับ ขออภัยครับตัวนี้นะครับ แคมเปญที่ทางแอดมินแจ้งมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของแคมเปญส่วนลดนะครับ รุ่นนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 4,299,000 นะครับในไลฟ์นี้เราจัดส่วนลดให้เลยนะครับ 500,000 บาทนะครับจริงๆลูกค้าได้ยินถูกต้องแล้วฮะราคารถ 4,299,000 นะครับในไลฟ์นี้ให้ส่วนลด 500,000 บาทนะครับผมโอเครุ่นต่อมานะครับจะเป็น GLC 43 Coupe นะครับผมเป็นรถ SUV เครื่องใหญ่ 4 ประตูและมี Coupe line ให้ด้วยนะครับผมตัวนี้จะมาพร้อมกับเครื่องV6 นะครับผมเทอร์โบ 2 ตัวเครื่อง 3.0 ลิตรนะครับแรงม้าจะอยู่ที่ 390 แรงม้านะครับผม สุดมากนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของ Exhaust System ให้ด้วยนะครับหรือว่าเป็นระบบที่เปิดระบบเสียงท่อนะครับก็ขับขี่เร้าใจนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาชมในส่วนของด้านในนิดนึงเชิญด้านนี้ฮะ ตัวนี้นะครับก็จะดีไซน์ภายใน จะให้ในส่วนของตัวลาย Kevlar มาให้ด้วยนะครับ Kevlar คาร์บอนนะครับแล้วก็ตกตัดด้วยสีเงิน แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะที่เดิน stitching สีแดงให้ด้วยนะครับก็ดูทรงสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ตัววัสดุที่ใช้จะใช้เป็นหนังแท้นะครับ ก็นั่งแล้วนิ่มสบายนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยจะมีโหมดการขับขี่หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นสปอร์ต Sport Plus นะครับหรือว่าช่วงล่างเนี่ยสามารถปรับแข็งอ่อนก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมตัวนี้นะครับมีแคมเปญนะครับใช้เงินออกรถนะครับโดยปกติเนี่ยรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 4,999,000 บาทนะครับหรือว่าประมาณ 5 ล้านนะครับใช้เงินออกรถก็จะอยู่ประมาณล้านหนึ่ง แต่รุ่นนี้เราจัดแคมเปญให้นะครับใช้เงินดาว เพียงแค่ 369,900 บาทเท่านั้นสำหรับ รถสวยๆหล่อๆคันนี้นะครับ 369,900 นะครับเอารถคันนี้ออกไปได้เลยครับผม เดี๋ยวผมมีเรื่องแจ้งนิดนึงนะครับสำหรับเบนซ์ราชครูนะครับเบนซ์ราชครูเนี่ยเราจะเปิดถึง 1 ทุ่มนะครับแล้วก็เราทำงานทุกวันเลยนะฮะฝ่ายขายเราทำงานทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยเราเปิดถึง 1 ทุ่มนะครับส่วนวันอาทิตย์เนี่ยเราเปิดถึง 4 โมงนะครับถ้าใครที่สะดวกตอนดึกหรือช่วงเย็นๆมาเจอกันได้มาลองขับกันได้นะครับ เบนซ์ราชครูนะครับยินดีต้อนรับและดูแลลูกค้าทุกท่าน เหมือนญาติมิตรเลยนะครับผมโอเคยังไงวันนี้ ขอสรุปในส่วนของตัวแคมเปญอีกนิดนึงนะครับ A 200 AMG นะครับใช้เงินออกรถเพียงแค่ 59,000 บาทนะครับ GLB 200 Progressive นะครับ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 230,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ E 220D Sport นะครับหรือว่า E-Class Diesel เนี่ยมีส่วนลดให้ถึง 250,000 บาทนะครับ แล้วก็ V-Class นะครับ 250D Luxury นะครับมีส่วนลดให้ถึง 200,000 บาทนะครับ แล้วก็ C43 Coupe นะครับ มีส่วนลดให้ถึง 500,000 บาทนะครับ ส่วน GLC 43 เนี่ยก็ใช้เงินออกรถแค่ 369,900 บาท ก็เอารถราคา 5 ล้านบาทกลับบ้านไปได้เลยนะครับผม ยังไงวันนี้นะครับผมนันจากเบนซ์ราชครูนะครับ เดี๋ยวขอฝากเบอร์ติดต่อนิดนึงนะฮะ <laughs> เบอร์ผมจะเป็นเบอร์ 0889492670 นะครับ ก็ที่ผมไลฟ์มาเนี่ยอาจจะเป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นนะฮะข้อมูลเชิงลึกเรื่องการซื้อนิติบุคคลลดหย่อนบริษัทยังไง inbox มาถามผมได้ตลอดนะครับ หรือว่าจะโทรมาที่บริษัทก็ได้นะครับ 02 617 1212 นะครับ พี่ๆเซลล์ที่นี่ก็น่ารักมากนะครับ พร้อมให้ข้อมูลลูกค้าตลอดนะครับ ยังไงไว้เจอกันไลฟ์หน้านะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ